ฉัตรมงคลฉัตรล่าราชัน เฉลิมทั่วทุกเขตขันเกริกก้อง เฉลิมราชสู่เฉลิมขวัญฟ้าเสก ปวงราชต่างแซ่ซ้อง นบเกล้าสดุดี เป็นสีแก่แผ่นพื้นปัตตภิน เป็นมิ่งแก่ชีวินทั่วหน้า เป็นขวัญแก่ดวงจินหทัยชาติ เป็นศักดิ์แห่งสมัยกล้าแกร่งพื้นพระไทยไทย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้า บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดและบริษัทในเครือ
ฉันชื่อพี่สี เป็นคนอยากรู้อยากเห็น
ผมชื่อแจ๊ดครับคติประจำใจแจ๊ดรู้โลกรู้
สำหรับผมใครทำผิด ต้องโดน แห
ปัญหายาเสพติด คุณช่วยได้
ร่วมกันเป็นหูเป็นตาแจ้งเบาะแสยาเสพติด
โทรสายด่วน หนึ่งสามแปดหก หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ เอ็น ซี บี ดอท จี โอ ดอท ที เอช
เพราะร่างกายเปลี่ยนแปลงตามวัย เลือกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ใช่ Centrum Silver ห้าสิบ plus สูตรเพื่อวัย ห้าสิบ ปีขึ้นไป พร้อมวิตามิน บี หนึ่ง ที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของหัวใจ Centrum Silver ห้าสิบ plus
อร่อย สดชื่น เคี้ยวสนุก เก๋ไก๋ได้ทุกที่ Magic Farm Fresh
เบลล่า เป็นไงบ้าง
เยอะมาก
งั้นลองนี่ แบรนด์ปรับรสชาติใหม่ ดื่มง่าย จริง ๆ ลองก่อน
ดื่มง่ายจริง ดื่มง่ายได้ทั้งวัน ลองแล้ว confirm